นะครับพี่น้อง นี่สำหรับคู่นี้ตัวแม่จะเป็นปาตังกาพันธุ์ไทยบ้านเฮาเลยนะครับ ส่วนตัวผู้จะเป็นปาตังกาโมจีนนะครับ ที่ผสมพันธุ์กันอยู่นี่ครับ เห็นบ่ครับ ความแตกต่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นปาตังกาพันธุ์ไทยนะครับ ตัวแม่นะครับ ผมจับไปไต่จับมาได้นะครับ เขาก็ผสมพันธุ์นะครับ หมายถึงว่าจับคู่นะครับ เริ่มเข้าคู่แล้วนะครับ เริ่มจะผสมพันธุ์กันแล้วนะ ครับ เอา ตอนนี้ก็จับคู่แล้วครับ เหลือเฉพาะให้เขาวางไข่นะครับพี่น้อง รอ รอ รอไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็ออกมานะครับ ซึ่งไข่ดินผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมพร้อมไว้แล้วครับ เอา เริ่มจับคู่หลายคู่แล้วครับ พี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง ตอนนี้ก็ระหว่างปาตังกาโมจีนกับปาตังกาบ้านเฮานะครับ พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ตอนนี้เขาผสมกันแล้วนะครับ เบิ่งครับว่ารุ่นนี้ผสม ระหว่างปาตังกาไทยนะครับ ตัวสีเขียวเห็นบ่ครับ ตัวแม่นะครับ สีเขียวๆนะครับ นะครับ ตัวแม่ตัวสีเขียวๆเนี่ยครับ พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ผมไปไต่มาได้นะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างบนเป็นปาตังกาโมจีนนะครับ เขาก็เริ่มผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าคู่เริ่มผสมแล้วนะครับ เอามาลุ้นกันต่อนะครับ ถ้าเขาไข่มันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดนะ ครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับ ผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ ระหว่างปาตังกาโมจีนกับปาตังกาโมไทยนะครับ นะครับ ก็เริ่มจับคู่กันแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้นะครับ เขาก็เริ่มจับคู่นะครับ ผสมพันธุ์นะครับ เอาเบิ่งดูครับคู่นี้ ปาตังกาโมจีนกับปาตังกาโมไทยครับ นี่ครับ เริ่มเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เขาเริ่มจับคู่นะครับ ครับ นี่ก็คู่หนึ่งนะครับ นี่ก็อีกคู่หนึ่งนะครับ เอา เริ่มผลิตครับ ผลิต ขยายผลผลิตนะครับ จับคู่หลายแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ปาตังกาโมไทยนะครับ โมไทยนะครับ โมไทยนี่ครับ เริ่มจับคู่นะครับ ปาตังก้าโมไทยนะครับ ก็มีหลายคู่นะครับพี่น้อง นี่ก็อีกคู่หนึ่งนะครับ เขาก็เริ่มจับคู่แล้วครับ เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศ เขาก็อยู่กันจั่งซี้แหละครับ มาส่องตั๊กแตนพี่น้องครับ ตั๊กแตนปาตังก้าโมไทยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาจับคู่แล้วนะครับ นี่ครับ จับคู่แล้วครับ นี่ เห็นบ่ครับ นั่นครับ ที่นี่ก็สองคู่แล้วนะครับ เริ่มจะจับคู่เข้าคู่แล้วนะครับพี่น้อง ลุ้นกันว่าครับว่าสิเพาะได้บ่นะครับ สิได้ไข่บ่ นี่ครับ ปาตังก้าโมไทย หรืออีโมเอบ้านเฮานะครับ พันธุ์พื้นบ้านนะครับ พันธุ์ที่พีคที่สุดของตั๊กแตนในตอนนี้นะครับ คือราคาที่สูงสุด ประมาณขีดละหลายพันนะครับ ไข่เขานะครับ มาลุ้นกันต่อไปว่าจะเพาะได้บ่นะครับ แต่ตอนนี้เขาเริ่มจับคู่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ เนี่ยนะ เริ่มจับคู่แล้วนะครับ ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็อยู่ในนี้ก็หลายนะครับ หลายคู่อยู่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอา เฝ้าไข่เด้อ เยี่ยมเลยครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับ